我是无敌的无敌的小可爱，有时很乖乖，有时有点坏，最爱耍宝，偶尔耍无赖，讨人嫌的小坏坏。我是无敌的无敌的小可爱，有时调皮，有时候也很乖，爱哭爱笑，演技最厉害，惹人爱的小坏坏。
อ่าเด็กๆ พร้อมนะคะ ก่อนอื่นเด็กทักทายเราซื้อพร้อมกันก่อนค่ะ พนมมือ ทักทายกันค่ะ你好老师เมอ่า你好สวัสดีค่ะ หนังสือเตรียมตัวกันแล้วนะ เตรียมกันแล้วนะคะ เราใช้หนังสือเล่มเดิมนะคะ แล้วก็ดินสอยางลบนะคะ ใช้ดินสอยางลบนะ หนังสือเล่มเดิมนะคะ โอเคนะ เตรียมกันแล้วนะ เรียบร้อยนะ ถัดมาค่ะ ตอนนี้หน้าจอของเราคือเป็นภาษาจีนหมดนะคะ นะ汉语เอ่อ快乐汉语三สำหรับพี่อนุบาลสาม第二十四周ก็คือสัปดาห์ที่ยี่สิบสี่แล้ว ถ้านับจากเทอมแรกนะคะ อ่ะวันที่เท่าไหร่ก็คือวันที่สองเดือนสิบสองนะคะ วันพฤหัสนะโอเคนะคะ เราจะมาเริ่มเรียนกัน แต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะเราซูมินสอนอะไรไปบ้างคะเด็กๆอ่าอารมณ์ใช่ไหมกับสัตว์ งั้นเดี๋ยวเรามาทบทวนเรื่องอารมณ์กันก่อนอ่ะอันที่หนึ่งออกเสียงว่า开心开心ก็คืออารมณ์แบบไหนอ่า开心คืออารมณ์แบบไหนคะอารมณ์ก็คือเป็นยังไง ดีใจมีความสุขใช่ไหมคะอ่าเก่งมาก หมายเลขสอง伤心伤心伤心เป็นยังไงคะอ่าอารมณ์ตรงข้ามกับ开心เลย伤心ก็คือเสียใจเศร้าใจนะโอเคอันที่สาม生气生气ก็คือโมโหอืมโมโหนะคะสามอันนี้ทำได้ไหมทำได้นะ ต่อมาค่ะ อันที่สี่อ่าดูจากพินอินแล้วนี่มีตัว e ตัวเดียวนะคะ เราออกเสียงว่า เออ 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 คืออารมณ์แบบไหนอ่ามีบางคนลูบท้องเนาะหิวนั่นเองค่ะ หิวอาเป่าเออเหรออาเป่าเออเหรอหิวแล้วนะคะ ต่อไปหมายเลขห้าเล่ย เล่ อารมณ์เป็นยังไง อาการเป็นยังไงคะเล่ อืม มีบางคนทำท่าเหนื่อย เก่งมาก เหนื่อยนะคะ เหนื่อย อ่ะต่อมา และสุดท้าย เขอ เขอ เขอก็คืออาการ หิวกระหายน้ำนะคะ หิวกระหายน้ำ เก่งมาก อ่ะ ก่อนที่เราจะไปตอบคำถามเราซื้อนะ เราซื้อมีเพลงที่เกี่ยวกับอารมณ์เนี่ย มาให้เด็กฟังกัน นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปฟัง แล้วก็ดูพร้อมๆกันนะ
开心开心， <laughs> 伤心伤心，嗯，生气生气，嗯，惊讶惊讶啊！一开心就大笑哈哈哈哈哈，
一伤心就哭泣呜。
一生气就气呼呼哼哼哼。
一惊讶就跳起来，哎呀，哎呀呀呀！
开心开心，哈哈哈！伤心伤心，呜呜呜！生气生气，哼哼哼！惊讶惊讶，哎呀！一开心就大笑哈哈哈哈哈！
一伤心就哭泣呜。
一生气就气呼呼哼哼哼。
一惊讶就跳起来，哎呀，哎呀呀呀！
โอเคนะคะ อ่ะ กลับมาที่อันนี้บ้าง ทบทวนไปแล้วนะ อ่า ทบทวน เดี๋ยวเราซื้อจะเรียกให้มาตอบนะคะ ดูซิว่าห้องไหนจะได้ไป ได้มาตอบ อ่ะ ทบทวนกันนะ เราซื้อช่วยก่อน หมายเลขหนึ่ง生气หมายเลขสอง 累累อ่า หมายเลขสาม开心หมายเลขสี่ เออหิวนะคะ อ่ะ เรามาดูกัน ว่ารูปที่เราซื้อเอามาให้ดูนะคะ ที่อยู่ตรงนี้เนี่ย เป็นหมายเลขอะไร อ่า หน้ายิ้มแบบนี้ ต้องหมายเลขอะไรล่ะเด็กๆ อ่า เราซื้อขอ สามทับห้าดีกว่า อ่ะ สามทับห้ามาหนึ่งคนนะ โอเค อ่ะ คำตอบคืออะไรคะ คำตอบก็คือ หมายเลข หมายเลขสาม เก่งมาก อ่ะ ต่อไปค่ะ ทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง生气累开心แล้วก็ เออ อืม รูปท้องตัวเองไว้นะคะ เรามาดูรูปกันว่าจะเป็นหมายเลขอะไรเอ่ย อ่า หิวน่องไก่แบบนี้ หิวข้าวแน่นอน เราจะตอบหมายเลขอะไรดี หมายเลขอะไรคะ อ่า มีบางคนตอบในแชทกลับมา โอ้โห เยอะมาก นะ เราซื้อขอห้อง สามทับหนึ่ง โอ้ สามทับหกก่อน สามทับหก อ่า หมายเลขอะไรดีครับ โอเคคำตอบก็คือ หมายเลขสี่ เก่งมากโอเคนะคะ ต่อมาในส่วนของบทที่หกที่เราซูมินสอนไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือสัตว์สามตัว เด็กๆจำได้ไหมว่ามีตัวอะไรบ้าง อ่า หมายเลขหนึ่งสัตว์ตัวที่หนึ่งนะคะ ออกเสียงตามเราชื่อค่ะช้างจิงลู่ ช้างจิงลู่ ช้างก็คือยาว จิงก็คือคอ ลู่ก็คือกวาง ช้างจิงลู่ก็คือกวางที่มีคอยาวๆ อ่า แบบนี้ แบบนี้ เอ๊ะ ตัวอะไรคะ อ่า ในห้องแชทส่งสติกเกอร์มา อืม ถูกต้องค่ะ จีราฟนั่นเอง เก่งมาก เอาออกเสียงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ช้างจิงลู่ โอเค ต่อไปอันที่สอง熊猫熊猫熊猫คือตัวนี้ หืม ตัวอะไรเอ่ย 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 อ่า熊熊猫ตัวนี้นะคะ หมาแพนดี้ หมีแพนด้า เก่งมาก และตัวที่สามต้าเสี่ยง ตาเสี่ยง อ่า ต้าเสี่ยง ตัวอะไรเอ่ย หางแบบนี้ เอ๊ะ เอ๊ะ สี สี สังเกตสีด้วยนะคะ สีอะไร อ่า สีเทา อุ้ย รู้กันแล้ว บางคนรู้ตั้งแต่เราซื้อยังไม่เอาหางออกมาให้เลยอ่ะ อืม ต้าเสี่ยงก็คือช้างนั่นเองนะคะ ต่อไป เรามาดูอันที่สี่กัน ออกเสียงพร้อมกันค่ะ 猴子猴子猴子มีสัญลักษณ์ที่ชัดเจนมากค่ะ ก็คืออันนี้ อืม โอ้โห มีคนตอบได้แล้วว่ายังไม่ทันได้ทำอะไรเลย อ่า 猴子ก็คือ ลิง เด็กๆ ลิงซนไหม ซนใช่ไหม บางคนเขาจะบอกใครซน ซนเหมือน ลิง อ่า ซนเหมือนลิง มีใครซนเหมือนลิงไหม อ่ะ ไปต่อนะคะ อ่ะ ออกเสียงอีกครั้งหนึ่ง 猴子ไปมาอันที่ห้า 狮子狮子อ่ะ 狮子ก็คือ หืม มีสัตว์สี่ขานะ เป็นสัตว์สี่ขานะ หืม หางแบบนี้ ตัวอะไรอ่ะ อ่ะ บางคนส่งมาเสือค่ะ เสือนะ หืม หูแบบนี้ แล้วมีขนสีนั้นด้วย อ่า ส่วนใหญ่ในห้องแชทจะตอบว่าเป็นสิงโตกันหมดเลย เก่งมาก เก่งมากค่ะ นี่ก็คือสิงโตนะคะ ออกเสียงพร้อมกัน 狮子狮子เก่งมาก และตัวที่หกค่ะ ตัวสุดท้ายตัวที่หกนะ ก็คือ เอ้อหยู เอ้อหยู หยูก็คือปลา ปลานะคะ เอ้อหยูก็คือสัตว์ที่ว่ายน้ำได้ เก่งมาก นะ สีแบบนี้ค่ะ หาบางคนบอกจิ้ง ส่งมาจิ้งจก บางคนส่งกิ้งก่ามาอ่า หาเป็นแบบนี้อ่ารู้กันแล้วค่ะอ่ะไดโนเสาร์มีด้วยเหรอไดโนเสาร์ไม่ อ่า โอเค เออหยีก็คือจระเข้นะคะเก่งมากอ่ะต่อมา ทบทวนกันก่อน ครบหกตัวแล้วนะคะ ทวนกันนะช้างจิงลู่ ช้าง จิงลู่ อืมต่อมา熊猫熊猫หมีแพนด้า <laughs> ต่อมา大象อ่ะโอเคนะคะต่อมา猴子อืม鳄鱼และ狮子โอเคนะคะ มาเดี๋ยวเรามาแต่งประโยคกัน นะโดยเราจะใช้คำว่าหุย หุยที่แปลว่าเป็น โดยเราซื้อจะเอาสัตว์ขึ้นมามาบ่งบอกว่ามาบอกซิว่าเขาทำอะไรเป็นเจ้าสัตว์ตัวนี้ทำอะไรเป็น อ่ะเริ่มจากเอ้อหยู เอ้อหยูหุยหุยอะไรเด็กๆอ่าความสามารถของมันที่ เรารู้อยู่แล้วว่ามันทำทำได้ดีเก่งอยู่แล้วก็คือการอะไรคะ ว่ายน้ำใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นเราจะแต่งประโยคพร้อมกันนะคะออกเสียงตามเราซื้อนะ เอ้อหยูหุยโยหยง เอ้อหยูหุยโยหยงจระเข้ว่ายน้ำเป็น มีใคร เคยเห็นคนว่ายน้ำเก่งกว่าจระเข้มีไหม อืมไม่มีนะคะ ต่อมาอาจใช้หุยเหมือนเดิมนะแต่เปลี่ยนเป็น猴子อ่ะมาดูกัน猴子หุยหุยอะไรล่ะ กระโดดเอ๊ะอ่ะแต่งประโยคพร้อมกันค่ะ猴子会跳猴子会跳เก่งมากลิงกระโดดเป็นจริงๆลิงทำได้หลายอย่างมากค่ะ ยกเว้นอย่างเดียวที่เรารู้กันก็คือ ว่ายน้ำนะลิงว่ายน้ำไม่ได้นะคะเด็กๆกลัวน้ำต้องพูดอย่างนี้ลิงกลัวน้ำต่อมา อ่ะ熊猫熊猫会熊猫ทำอะไรได้บ้างอ่ะเด็กๆมันว่ายน้ำได้ไหมอืม วิ่งได้ไหม อืมน้อยครั้งนะคะน้อยมากเพราะมันอ้วนเนาะ อ่า อ่ะงั้นเราซื้อเอาคำนี้ปีนแล้วกันผาอ่ะออกเสียงพร้อมกันค่ะ熊猫会爬熊猫会爬หมีแพนด้าปีนเป็นอ่าปีนไปกิน ต้นใบไผ่ใช่ไหมคะอืม อ่ะถึงเวลาทำแบบฝึกหัดกันละ ทำเวลาแบบฝึกหัดนะ อ่ะเด็กๆเห็นตัวเลขข้างบนนี้นะคะตัวหนังสือข้างบนนี้เขียนตามเราชื่อเลย เขียนเลยนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาจับคู่กันเดี๋ยวเราสื่อจะอ่านให้ฟังนะคะ โอเคเดี๋ยวเราสื่อเอาดินสอก่อนนะ มาเริ่มนะคะ เริ่มที่อันที่หนึ่งออกเสียงพร้อมกันนะ大象会跺脚大象คือตัวไหนล่ะคะเด็กๆ大象ก็คืออ่าบางคนส่งสติกเกอร์มาเป็นรูปช้างกันเก่งมากอายงไปเลยค่ะ大象ก็คือช้าง ต่อมาที่สองค่ะ ออกเสียงนะ熊猫会爬熊猫会爬熊猫คือตัวอะไรเอ่ย ตัวน่ารักน่ารักนะเด็กๆ ไม่พิษไม่ภัยกับใครเออ熊猫ก็คือหมีแพนด้าค่ะ เก่งมาก ต่อมา猴子会跳猴子会跳อ่า猴子จอมซนไงจอมซนน่ะอ่า猴子ก็คือลิงนั่นเอง และสุดท้าย狮子ก็คือสิงโต โอเค โอเคนะคะ หน้านี้เสร็จแล้วนะ ต่อไปค่ะ เราซื้อจะพาไปอีกหน้าหนึ่งแป๊บนึงนะชึบเด็กๆเปิดหนังสือไปอีกหนึ่งหน้านะคะ เปิดไปอีกหนึ่งหน้าแล้วเขียนเหมือนเดิมเลย ดับเบิลยู จุดยี่สิบสี่ วงเล็บสองทับสิบสองทับหกสี่นะ โอเคนะคะ หน้านี้เราซื้อจะให้เด็กๆนับจำนวนสัตว์นะ นับจำนวนสัตว์นะคะ ที่อยู่ในหน้าสามสิบแปดอ่า ที่อยู่ในหน้าสามสิบแปดว่ามีกี่ตัว โอเคไหมอ่าเดี๋ยวเรามานับกัน แต่ว่าเราไม่ได้เขียนเลขอาราบิกนะคะ พี่อสามเราจะเขียนเป็นเลขจีนกันละ เรามาดูกันค่ะ เริ่มที่狮子สิงโต มีทั้งหมดกี่ตัวอ่าเด็กๆได้กี่ตัวได้กี่ตัวอ๋อสี่ตัวใช่ไหมคะอ่ะเขียนตามเราซื้อเลยสี่ตัว นี่ซื่อหน้าต่าง อ่าอ่ะต่อมาค่ะ ต่อมานะช้างจิงลู่จิราฟมีกี่ตัวเอ่ยโอ้บางคนหาเร็วมาก มีห้าตัวใช่ไหมคะ เก่งมาก อ่ะกูเก้าอี้เอาไปเลย ชึบชึบอืม ต่อมา熊猫熊猫มีกี่ตัวเอ่ย นับดีๆนะคะอ๋อมีสี่ตัวเหมือนกัน โอเค ไปเขียนเลขสี่เลย ก็จะเป็นเรียบๆบูดๆหน่อยนะเด็กๆ ต่อไป猴子อ่ะ猴子นี่นับดีๆค่ะ มันตัวเล็กนะ猴子มีกี่ตัว อืม ติ๊กตอก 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 ติ๊กตอกอ่ะมีทั้งหมดหกตัว เก่งมาก ลิ่วแปะยิ้ม และสุดท้ายโอ้ยังยังยังต้าเซี่ยงต้าเซี่ยงมีกี่ตัวเอ่ย อ่ามีสามตัว ซานสามเส้นนะคะ เส้นไม่เท่ากันเลยนะ และสุดท้ายเอ้อหยูเอ้อหยูมีทั้งหมด สองตัวเส้นบนสั้นเส้นล่างยาว โอเค เสร็จหมดแล้ววันนี้เราทำกันแค่สองหน้านี้นะคะส่วนใครที่อยากระบายสีหัวสัตว์ตรงนี้ระบายได้แต่ขอแบบสวยงามนะลูกไม่เอาเละเทะนะคะ โอเคนะ สำหรับวันนี้หมดแล้วอ่าเราซื้อเคลียร์แล้วนะคะ อ่า อ่ะ โอเคนะคะ โอเคอ่ะเด็กๆเดี๋ยวเราจะเปิดไมค์แล้วพูดใจเจียนพร้อมกันโอเคไหม อ่าใจเจียนบายบาย ใจเจียน
你笑起来真好看，
แล้วเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ
像春天的花儿一样，把所有的烦恼、所有的忧愁，统统都吹散。你笑起来真好看，像夏天的阳光，整个世界全部的时光美得像画卷。
บ๊ายบาย